เอาละค่ะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเวลากฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครองกันเลยนะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือยอมทำลายไก่ทั้งฟาร์ม เพราะไข้หวัดนกระบาด ทางราชการเยียวยาช่วยเหลือเจ้าของฟาร์มได้บ้างไหม คือเรื่องของโรคระบาดหรือว่าโรคติดต่อเนี่ยนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์ ก็ล้วนเป็นภัยพิบัติที่นำมาซึ่งความเสียหายนะ เพราะว่าโรคเหล่านั้นเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ โรคระบาดมันก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว นะเหมือนอย่างโควิด -19 ที่เรากำลังประสบกันอยู่ในขณะนี้ล่ะค่ะ และเมื่อเกิดโรคระบาดในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แน่นอนว่าหน่วยงานของรัฐ ที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีมาตรการ ในการที่จะมาช่วยป้องกันยับยั้งโรคระบาด ให้มันยุติลงโดยเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนเป็นวงกว้าง ประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐ เขาก็ได้ดำเนินการตามมาตรการ แต่ มาตรการที่ดำเนินการนี้อาจจะไปทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชน แล้วอย่างนี้ประชาชน นะที่เป็นผู้เสียหายนี่เขาจะเรียกร้องอะไรจากรัฐได้บ้างไหม วันนี้วิทยากรของเราก็หยิบยกเอาอุทาหรณ์คดีปกครอง กรณีที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของไข้หวัดนกระบาด ในจังหวัดแห่งหนึ่ง มีสัตว์ปีกตายกระทันหันโดยที่ไม่ทราบสาเหตุจำนวนมหาศาลนะคะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยสั่งทำลายสัตว์ปีกในพื้นที่ที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมด แน่นอนว่าเจ้าของฟาร์ม ได้รับความเดือดร้อนเสียหายกันทั่วหน้านะคะ นะก็มีการนำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครอง รายละเอียดของคดีจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพูดคุยกับ ท่านรองอธิบดีศาลปกครองชั้นต้น ประจำศาลปกครองสูงสุด ในฐานะรองโฆษกศาลปกครอง คุณสายทิพย์สุคติพันธ์นะคะสัญญาณท่านมาแล้วค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุนันท์ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะท่านรองคะรายละเอียดของคดีที่หยิบมาคุยกันวันนี้เป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะก็ทำนองเดียวกับที่คุณสุนันท์ได้เกริ่นนำไปนะคะว่าผู้ฟ้องคดีในคดีนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพทำฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อนะคะอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคกลางเนี่ยแหละค่ะ เขาก็ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงอย่างถูกต้องนะคะแต่ว่ามาโชคร้ายเกิดโรคระบาดที่เรารู้จักกันว่าเป็นไข้หวัดนกค่ะในพื้นที่นั้นทางปศุสัตว์จังหวัดเขาก็เลยมีคำสั่งให้ต้องทำลายไก่ของผู้ฟ้องคดีไปเพื่อป้องกันการแพร่กระจายโรคอะค่ะนี้คดีก็จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการขอรับเงินค่าเสียหายตามกฎหมายเนื่องจากต้องทำลายไก่ดังกล่าวนั่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะแล้วการเลี้ยงสัตว์นี่มีเรื่องกฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วยยังไงบ้างเหรอคะท่านรอง
ค่ะก็ขออธิบายถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะคะคือการเลี้ยงสัตว์นั้นเราก็มีหลายวัตถุประสงค์นะคะอย่างเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเป็นงานอดิเรกทั้งหลายก็อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักทั้งหลายอย่างพวกน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยนะคะประเภทนี้ก็คงไม่ค่อยมีปัญหาทางกฎหมายมากนักนอกจากนานๆทีก็จะเกิดเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญกับเพื่อนบ้านหรือว่าสถานประกอบการต่างๆบางแห่งร้านอาหารเขาห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปอย่างนี้ก็อาจจะเกิดข้อ ขัดใจกันได้แต่ถ้าเกิดเป็นการบริโภคในครัวเรือนอย่างนะฮะเช่นเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเก็บไข่จำนวนไม่มากนักหรือว่าเลี้ยงสัตว์พาหนะก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นฟาร์ม ปศุสัตว์ขนาดใหญ่นะคะเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจนะฮะพวกหมูไก่วัวเป็ดไก่ห่านอะไรรวมทั้งกระทั่งไก่งวงนะคะที่เราไม่ค่อยได้นึกถึงเนี่ยเป็นจำนวนมากๆเนี่ยแล้วเป็นการเลี้ยงเพื่อการบริโภคการใช้งานการเลี้ยงสัตว์จำนวนมากแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะคะทั้งทางด้านสุขภาพอนามัยนะฮะเรื่องโรคระบาด ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะมลพิษของเสียต่างๆซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีกฎหมายที่เราเรียกกันว่าพระราชบัญญัติการสาธารณสุขค่ะที่กำหนดไว้ว่าการเลี้ยงสัตว์ในบางลักษณะเนี่ย ถือว่าเป็นกิจการต้องระวังอันตรายต่อสุขภาพ จะเลี้ยงก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะคะพวกอบต.พวกเทศบาลเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบความเหมาะสมของสภาพที่จะเลี้ยงกันนะคะแต่ถ้าเกิดกรณีที่เป็นปัญหาโรคระบาดที่แพร่ขยายอย่างรวดเร็วเนี่ยแล้วก็อาจจะติดต่อไปถึงมนุษย์ได้ด้วยก็จะมีพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พ.ศ.
ค่ะ
2499 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมต่อมาอีกหลายครั้งนะคะจนทันสมัยที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้แหละค่ะ
ค่ะแล้วคดีที่ท่านรองจะหยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยไม่ทราบเป็นข้อพิพาทประเภทไหนยังไงล่ะคะ
ค่ะคดีนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่เนื้อนะคะก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะคะก็คือเขาเลี้ยงเพื่อจะขาย เป็นรายได้นะคะก็เป็นเรื่องของฟาร์มสัตว์ปีกละค่ะ ผู้ฟ้องคดีรายนี้เขาก็เป็นผู้ประกอบการทำอาชีพฟาร์มไก่เนื้ออยู่ที่จังหวัดหนึ่งนะคะจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยซึ่งเขาก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะให้ประกอบกิจการอันนี้ทีนี้เมื่อปี หลายปีแล้วล่ะค่ะ2547นู่นเกิดระบาดของโรคไข้หวัดนกอะค่ะในพื้นที่นั้นซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจตามพระราชบัญญัติระบาดสัตว์โรคระบาดสัตว์เนี่ยนะคะเขาประกาศกำหนดเขตพื้นที่ให้เป็นเขตสงสัยว่ามีการระบาดดังนั้นตั้งแต่ต้นเลยเมื่อผู้ฟ้องคดีจะเลี้ยงไก่รุ่นใหม่เนี่ยนะคะก็กลับมาจากโรงฟักที่จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยนะคะก็ต้องดำเนินการขออนุญาตค่ะเราเรียกว่าเป็นการขอนำสัตว์ปีกเข้าพื้นที่นะคะเขาก็ยื่นหนังสือต่อทางปศุสัตว์จังหวัดเรียบร้อยแจ้งว่าก็มีความประสงค์จะนำไก่เนื้อสัก 40,000 ตัวเนี่ยนะคะเข้ามาเลี้ยงในเขตจังหวัดกำแพงเพชรนะคะอันนี้ประเด็นมันก็ไปอยู่ตรงนี้ตรงท้ายหนังสือขอเนี่ยนะคะเขาระบุข้อความไว้ด้วยค่ะว่าการเข้าเลี้ยงสัตว์ปีกของผู้ประกอบการจะปฏิบัติตามข้อกำหนดทุกขั้นตอนอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะและในการเลี้ยงหากมีความเสียหายจากโรคระบาดหรือเหตุอื่นๆจะไม่เรียกร้องขอรับการชดเชยใดๆทั้งสิ้นจากรัฐบาลข้อความนี้แหละค่ะนะฮะที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะคะปศุสัตว์จังหวัดเขาก็ตรวจสอบตามระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีก็นำลูกไก่รุ่นใหม่เนี่ยนะฮะข้ามมาจากลำพูนเอามาเลี้ยงที่จังหวัดกำแพงเพชรได้ตามคำขอค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วปัญหามันเกิดอะไรยังไงขึ้นคะท่านรองจนต้องมาฟ้องร้องเป็นคดีกันเนี่ยค่ะ
ค่ะเขาก็ได้รับการอนุญาตให้เลี้ยงใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากเข้ามาได้สัก1 เดือนนะคะก็มีการตรวจพบว่าเกิดโรคระบาดนะฮะคือเจ้าไข้หวัดนกนี่แหละค่ะในท้องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประกาศให้ทุกท้องที่เนี่ยเป็นเขตโรคระบาด ซึ่งเมื่อมีการประกาศอย่างนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์แล้วก็สัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์เขาก็จะต้องมีการใช้อำนาจหลายประการนะคะเพื่อควบคุมเช่นสั่งให้แยกสั่งให้ย้ายสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นหรือจะต้องทำลายก็แล้วแต่สถานการณ์ทีนี้ ในกรณีรายของผู้ฟ้องคดีนี่นะคะปศุสัตว์จังหวัดเขาก็ได้รับรายงานจากสามีของผู้ฟ้องคดีเองนะคะเป็นคนมาแจ้งเหตุว่าที่ฟาร์มของเขานี่มีไก่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนมาก ทางสัตวแพทย์ของสำนักงานปศุสัตว์เขาก็ไปตรวจสอบค่ะแล้วก็พบว่า ไก่เนื้อไอ้เจ้ารุ่นที่เอามาจากลำพูนนั่นน่ะนะคะก็มีเหตุตายผิดปกติเป็นพันกว่าตัวเกือบ 2,000 ตัวก็อาจจะเป็นกรณีโรคระบาดค่ะที่อาจจะกระจายไปยังท้องถิ่นอื่นได้นะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจเขาก็เลยเห็นว่า จำเป็นต้องทำลายเจ้าสัตว์ที่ยังเหลืออยู่เหล่านี้นะคะซึ่งอาจเป็นพาหะของโรคปศุสัตว์จังหวัดเขาก็เลยออกคำสั่งนะคะให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทำลายสัตว์ปีกจำนวน 17,498 ตัวแล้วก็มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะนี่ผู้ฟ้องคดีเขาก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรค่ะเกี่ยวกับคำสั่งให้ทำลายสัตว์ปีกเพราะเห็นว่า เป็นกรณีที่อาศัยอำนาจนะฮะโดยชอบตามพระราชบัญญัติระบาดสัตว์เนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้รับความเสียหายใช่ไหมคะเขาก็จึงมีหนังสือถึงทางจังหวัดนะคะทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งทางปศุสัตว์จังหวัดขอรับความช่วยเหลือจากกรณีที่ไก่ของเขาถูกทำลายไป 10,000 กว่าตัวนี่แหละค่ะคุณสุนันท์ค่ะ
ค่ะค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอะไรยังไงบ้างในการที่จะช่วยเขาอะค่ะท่านรอง
ค่ะก็เขาก็ประกอบอาชีพโดยสุจริตนะคะแล้วเขาก็ยังตั้งใจดีเขาก็แจ้งเหตุนะฮะตอนนี้อย่างไรก็ตามทางปศุสัตว์จังหวัดเขาก็ต้องทำหนังสือหารือเลยค่ะเพราะมันเป็นเรื่องจะมาขอรับเงินทองเป็นค่าใช้ค่าเสียหายนะคะ ทางกรมปศุสัตว์ก็ตอบข้อหารือว่าเมื่อปรากฏว่ามีเหตุไก่ที่ผู้ฟ้องคดีเลี้ยงไว้ตายเป็นจำนวนพันกว่าตัวเนี่ยนะคะ ผู้ฟ้องคดีในฐานะเจ้าของกิจการก็ต้องมีหน้าที่แจ้งนะคะแก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะแต่อย่างไรก็ตามในกรณีนี้เนี่ยทางกรมปศุสัตว์เขาไปมองที่หนังสือนะฮะที่ผู้ฟ้องคดีเขายื่นคำขอนำสัตว์ปีกเหล่านี้เข้ามาเนี่ยนะคะที่ตรงท้ายหนังสือค่ะคุณสุนันท์คะที่ระบุไปว่าจะไม่เรียกร้องค่าชดใช้ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กรณีก็เลยถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีสละสิทธิ์ของตนเองที่จะได้รับการชดใช้ตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ไปซะแล้วจึงไม่อาจรับค่าชดใช้ในการสั่งทำลายสัตว์ตามพระราชบัญญัติดังกล่าวได้นะคะดังนั้นทางปศุสัตว์จังหวัดเขาก็เลยแจ้งตอบข้อหารือไปตามที่กรมตอบมาเนี่ยนะคะมันก็มีผลเท่ากับเป็นคำสั่งไม่จ่ายค่าชดใช้ให้ผู้ฟ้องคดีนะคะผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยดำเนินการอุทธรณ์แล้วเมื่อไม่เป็นผลก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นชดใช้ค่าเสียหายให้เขานะคะในจำนวนของสัตว์ปีกที่ถูกทำลายไป 17,000 กว่าตัวนั่นแหละค่ะ
โอ้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคะและเมื่อคดีมาถึงศาลปกครองแล้วเนี่ยศาลพิจารณาแล้วเห็นเป็นยังไงบ้างคะท่านรอง
ค่ะคือคดีนี้ทางศาลปกครองสูงสุดท่านก็วินิจฉัยอยู่ว่ากฎหมายโรคระบาดสัตว์นั้นเนี่ยนะคะมันก็มีวัตถุประสงค์ที่ถูกต้องนะคะคือป้องกันไม่ให้โรคระบาดเกิดขึ้นในท้องที่หนึ่งไปแพร่กระจายไปถึงท้องที่อื่นๆนะคะจึงกำหนดให้มี การสั่งประกาศกำหนดเขตท้องที่ต่างๆได้หรือเมื่อมีสัตว์ตายสัตว์ป่วยก็ต้องมีการมีหน้าที่ที่ต้องแจ้งนะคะแล้วถ้าเผื่อตรวจสอบแล้วมีเหตุว่าจะตายด้วยโรคระบาดพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจสั่งหลายอย่างนะคะทั้งแยกหรือย้ายสัตว์หรือทำลายสัตว์ที่ป่วยไว้เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามค่ะประเด็นสำคัญก็คือที่ว่า ถ้าเผื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือพวกปศุสัตว์ทางจังหวัดเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องออกคำสั่งให้ทำลายสัตว์ในลักษณะที่ว่าเนี่ยนะคะที่อยู่ในเป็นอำนาจตามมาตรา 10 OF4 เนี่ยเขาก็บอกไว้ด้วยว่าเมื่อออกคำสั่งทำลายสัตว์ไปแล้วเนี่ย ก็ให้ชดใช้ราคาแก่เจ้าของสัตว์ไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่ง นะคะของราคาที่อาจจะขายได้ในตลาดท้องที่ก่อนเกิดโรคระบาดเว้นแต่ กรณีเจ้าของสัตว์กระทำความผิดนะฮะหรือฝ่าฝืนพระราชบัญญัตินะคะดังนั้นคดีนี้อย่างที่ได้เรียนคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังแล้วว่า ทางฝั่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขามีความสุจริตนะคะเขาเป็นฝ่ายเป็นแจ้งเองนะฮะเพื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายว่าที่ฟาร์มเขามีไก่ป่วยมีไก่ตายและเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการนะคะเพื่อป้องกันการระบาดมีการตรวจสอบอะไรต่างๆดังนั้นศาลจึงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีนั้น ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้ให้เป็นหน้าที่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีความจงใจที่จะฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมายแต่อย่างใดนะคะเมื่อปศุสัตว์จังหวัดออกคำสั่งให้เขาทำลายไก่เนื้อซึ่งเป็นทรัพย์สินของเขาเนี่ยแล้วเขาก็เป็นผู้สุจริตคือปฏิบัติตามกฎหมายแล้วดังนั้นศาลสูงสุดศาลปกครองสูงสุดก็จึงวินิจฉัยว่าผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดใช้ตามมาตรา 10 วงเล็บ 4 ที่ระบุถึงเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
ค่ะเอ๊ะท่านรองคะแล้วประเด็นที่มีการระบุในคำขอนะคะว่า จะไม่ขอรับค่าชดใช้ใดๆกรณีที่มีการทำลายสัตว์เพื่อป้องกันการแพร่ของโรคระบาดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นการแสดงเจตนาสละสิทธิ์ในการขอรับความช่วยเหลือหรือเปล่าล่ะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เนี่ยทางกรมเขาก็ไปตีความเคร่งครัดนะคะนี่ประเด็นนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามันเขียนไว้อยู่ในตอนท้าย ของหนังสือขอนำไก่เข้ามาเนี่ยนะคะแต่ศาลปกครองสูงสุดท่านพิเคราะห์ลงไปในเจตนารายละเอียดนะคะว่าหนังสือยืนยันขอนำสัตว์ปีกใหม่เข้ามาเลี้ยงเนี่ยนะคะเป็นการขออนุญาตนะของฟาร์มผู้ฟ้องคดีแต่ว่าท้ายหนังสือที่มีข้อความที่ว่าในการเลี้ยงหากเกิดเสียหายจากโรคระบาดหรืออื่นๆจะไม่เรียกร้องขอรับค่าชดเชยใดๆนั้นเนี่ย ข้อความตรงนี้แล้วก็หนังสือเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบฟอร์มนะคุณสุนันท์ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นแบบฟอร์มที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจัดทำเอาไว้เป็นฟอร์มสำเร็จรูปอะค่ะคือมันไม่ใช่เป็นหนังสือที่ผู้ฟ้องคดีเขาจัดเตรียมขึ้นเองแล้วก็ระบุข้อความนี้ลงไปเองนะคะดังนั้นข้อความนี้มันจะมีอยู่ท้ายแบบฟอร์มไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาขอนะคะ
ค่ะ
ขอเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะดังนั้นบทกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะคะก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อย้อนไปดูที่มาตรา 10 วงเล็บ 4 ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยกฎหมายก็ระบุไว้ชัดเจนเพื่อจะคุ้มครองช่วยเหลือผู้ประกอบการนะฮะว่า ถ้าเผื่อทางเจ้าหน้าที่สั่งทำลายไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่จะต้องให้เจ้าของเขาได้รับค่าชดใช้เว้นแต่กรณีที่เจ้าของกิจการนั้นจงใจกระทำผิดต่อกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์นะคะ
ค่ะอย่างนี้แสดงว่าผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดใช้สิคะ
ค่ะก็ศาลก็วินิจฉัยเช่นนั้นนะคะคือเมื่อไม่ปรากฏเหตุว่าผู้ฟ้องคดีเขาจงใจฝ่าฝืนหรือว่าหลบเลี่ยงนะฮะแล้วก็ปศุสัตว์เองก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะปฏิเสธไม่ชดใช้ค่าเสียหายนะคะแล้วก็สิทธิ์อันนี้มันเกิด ตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติอยู่ด้วยดังนั้นการที่จะมาอ้างเอาข้อความที่เป็นการตัดสิทธิผู้ฟ้องคดีที่พึงจะได้รับการชดเชยนั้นมันก็เป็นกรณีที่ไม่เป็นธรรมอะค่ะศาลจึงมองว่าหนังสือดังกล่าวในส่วนที่เป็นข้อความเนี่ยก็ไม่มีผลผูกพันนะคะดังนั้นเมื่อทางปศุสัตว์จังหวัดสั่งทำลายไก่ของผู้ฟ้องคดีไปแล้วเนี่ย ก็จึงศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาว่ากรมปศุสัตว์ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีเป็นเงิน1 ล้านกว่าบาทเลยค่ะโดยคำนวณจากจำนวนไก่ที่เสียไปเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะซึ่งหลายท่านอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วค่าเสียหายที่ต้องชดใช้เนี่ยนะคะวิธีการคำนวณนี้เขาคำนวณกันยังไงคะท่านรอง
ค่ะ ค่ะ คือก็สั้นๆไม่ยุ่งยากค่ะก็คือตามกฎหมายหลักเนี่ยนะคะตามพระราชบัญญัติเนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้ากรณีที่ต้องทำลายสัตว์ไปเนี่ยนะฮะเขากำหนดไว้เป็นวงเงินว่าให้เจ้าของได้รับค่าชดใช้ไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งของราคาสัตว์ซึ่งอาจขายได้ในท้องที่นั้นก่อนเกิดโรคแล้วก็มีออกกฎกระทรวงตามมานะคะกฎกระทรวงเนี่ยระบุ เป็นการยืดหยุ่นตามสถานการณ์ความเป็นจริงนะคะกฎกระทรวงก็บอกว่าดังนั้นค่าใช้จ่ายที่ค่าชดใช้ในการทำลายสัตว์ที่เป็นโรคระบาดเนี่ยให้จ่าย75%ค่ะนะฮะก็คือมากกว่ากึ่งหนึ่งนะฮะของราคาสัตว์ที่อาจขายได้ในท้องที่นะคะดังนั้นค่าเสียหายในคดีที่มีการฟ้องนี่นะคะก็จึงคำนวณมาจากราคาไก่เนื้อที่ขายอยู่ในตลาดขณะที่เกิดเหตุนะคะจำนวน 17,498 ตัวนะคะก็คำนวณออกมาเป็นเงิน 1,100,000 บาทเศษๆนะคะก็ถือว่าได้ช่วยเหลือทางผู้ประกอบการไว้อย่างเป็นธรรมละค่ะ
ค่ะค่ะคือได้คืนมาบางส่วนก็ยังดีนะอย่างน้อยจะได้ตั้งหลักดำเนินชีวิตสู้กันต่อไปนะคะท่านรองคะคดีที่หยิบมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยท่านรองอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะคะแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่มีโรคติดต่อที่เราเป็น ปัญหานะฮะที่เราวิตกกังวลกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางศาลปกครองเองนะคะก็ขอฝาก ข่าวไปยังท่านที่ประสงค์จะเข้าติดต่อกับศาลปกครองนะคะคือทางศาลปกครองขณะนี้เราก็มีมาตรการป้องกันผลกระทบนะคะ อันเนื่องจากการเดินทางที่ไม่สะดวกนะฮะแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยต่างๆของประชาชนด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นศาลปกครองก็จึงกำหนดว่านะคะถ้าเผื่อว่าคู่กรณีหรือประชาชนที่จะมาติดต่อกับศาลเนี่ยถ้าเผื่อเป็นกรณีที่จะมายื่นฟ้องคดีเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นยื่นคำฟ้องใหม่ยื่นคำให้การหรือยื่นเอกสารต่างๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
ค่ะ
สามารถใช้ระบบงานปกครอง ระบบคดีปกครองทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เข้าสู่เว็บไซต์ศาลปกครองไปแล้วก็ไปลงทะเบียนรับ username รับ password ต่างๆก็ติดต่อได้ตั้งแต่ฟ้องคดีไปจน กระบวนพิจารณาจนจบได้เลยหรือจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะหรือถ้าท่านสะดวกจะส่งทางโทรสารนะคะบรรดาเอกสารต่างๆที่ติดต่อศาลปกครองส่งทางโทรสารก็ได้นะคะก็ โดยถ้าเผื่อท่านประสงค์จะใช้การดำเนินกระบวนพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนั้นก็แจ้งความประสงค์ต่อ ศาลให้ทราบล่วงหน้าประมาณสัก7 วันนะคะซึ่งรายละเอียดอันนี้ก็ติดต่อสอบถามที่1355นะคะสายด่วนของศาลปกครองได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางท่านผู้บริหารศาลก็ให้ความสำคัญมากนะครับว่าอยากจะอำนวยความสะดวกในเรื่องการกระบวนการยุติธรรมทางปกครองเนี่ยให้กับ ท่านพี่น้องประชาชนโดยไม่ต้องมาเสี่ยงภัยนะฮะกับ ปัญหาของ โรคติดต่อร้ายแรงที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ขอฝากไว้กับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณสายทิพย์สุคติพันธ์สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง